นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
อ้าวปรบมือให้กับเพลงการบวกต้องขอขอบคุณ YouTube แล้วก็บริษัท สกอร่านะคะวิดีโอจำกัดด้วย เป็นไงคะ โอเคไหมลูกเข้าใจหรือยัง ในเรื่องราวของการบวกเข้าใจหรือยังคะเอาเข้าใจกันแล้วนะคะสองตาดูสองหูฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อ้าวต่อไป อ้าวเก่งมากเลยเมื่อพร้อมแล้วสองตาดูในสไลด์กันเลยค่ะวันนี้เพื่อนของเรามาแล้วนั่งชิงช้าร้องเพลงอะไรกันดี ร้องเพลงช้างอ้าวไหนลองร้องเพลงช้างสิร้องได้ไหม อ้าวขอเสียงตอบรับปลายทางด้วยค่ะ โอ้โห ประสานเสียงระหว่างชายแล้วก็หญิง boys and girls นะคะ เวลาร้องเพลงเด็กๆต้องร้องให้พร้อมๆกัน แล้วก็จบลงให้พร้อมๆกันนะคะเอาวันนี้เรามีความสุขกันด้วย เรื่องราวที่คุณครูนำเสนอ นั่นก็คือเรื่องราวของอะไรเอ่ย การบวกพาเพลินนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในสัปดาห์ที่แล้วเป็นไงลูก หนูทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหมคะอ้าวทำได้นะคะ เราไปดูค่ะวันนี้การบวกพาเพลิน การเขียนประโยคการบวกนะคะ เขียนยังไงเด็กๆเขียนได้หรือยังคะ เขียนได้แล้วจากภาพใช่ไหมคะ สิ่งของสองกลุ่ม แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ พร้อมทั้งหาคำตอบได้ไหมลูกอ้าวได้กันทุกคนเลยอ้าวเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ การบวก การบวก เป็นการนำจำนวนนับ ตั้งแต่สองจำนวนมารวมกัน แล้วได้จำนวนใหม่ ที่มีค่าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรียกว่า ผลบวก หรือผลลัพธ์ เก่งมากนะคะเอาต่อไปนะคะ ประโยคสัญลักษณ์แทนการบวก อ้าวมงคลอ่านด้วยนะคะมงคล เป็นยังไงเอ่ยเครื่องหมายนี้อ่านว่าเครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายบวกลักษณะเหมือนกับการเขียนเครื่องหมายอะไรเอ่ย กากบาทใช่ไหมคะเด็กๆเคยกากบาทไหม กากบาทข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวเวลาทำข้อสอบใช่ไหมคะตอนนี้เครื่องหมายบวกอ่านว่าบวกนะคะต่อไป ใช้เขียนตรงไหนล่ะเครื่องหมายบวก ตรงไหนนะ ตรงกลางไหนใครตอบว่าตรงกลาง เอามือลงไหนใครตอบว่าข้างหน้าเขียนข้างหน้า ไหนใครตอบว่าเขียนข้างหลัง ไหนใครตอบว่าเขียนตรงกลาง เอามือลงค่ะเห็นไหมคะเขาบอกว่าใช้เขียนระหว่างตรงกลางก็คือระหว่างตัวเลขสองจำนวนที่นำมารวมกันและได้จำนวน ที่ได้จากการรวมสองจำนวนเข้าด้วยกันเรียกว่าผลบวกหรือผลลัพธ์ ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะคุณครูได้นำเสนอนั่นก็คือตัวนับสีชมพูกับตัวนับสีฟ้า เห็นไหมคะสิ่งของสองกลุ่มเอามารวมกันเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคอะไรได้ลูก ประโยคสัญลักษณ์ได้เอาไหนใครจะออกมาเขียนลองดูสิคะ หัวหน้าห้องก็แล้วกันหัวหน้าห้องออกมาเลยลูก ช่วยเขียนนะคะประโยคสัญลักษณ์แทนการบวกค่ะ จากภาพที่คุณครูได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนั่นก็คือตัวนับสีชมพูแล้วก็ตัวนับสีอะไรคะ ตัวนับสีฟ้าเอาเขียนเลยเขียนเลยค่ะเขียนตัวเลขเลยลูกเขียนตัวเลขเลยนะคะ เขียนสูงๆนิดนึงเพื่อนปลายทางตอนนี้เพื่อนปลายทางกำลังแอบมองหัวหน้าห้องนะคะว่าเอ๊ะหัวหน้าห้องของคุณครูรัชนีพร เขียนได้หรือเปล่า เมื่อสักครู่นี้ดูสิคะตัวนับค่ะตัวนับสีอะไรลูก น้องดูสิคะตัวนับสีอะไรคะ ตัวนับสีชมพูมีอยู่กี่ตัว อ้าวเห็นไหมคะตัวนับมาแล้วค่ะเอาไปรวมกับตัวนับสีฟ้าค่ะ เขียนเครื่องหมายอะไรด้วย เท่ากับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ ไปดูกันเลยเห็นไหมคะสิ่งของสองกลุ่มเด็กๆสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่3 3บวกด้วย2ผลบวกหรือว่าผลลัพธ์เท่ากับ5เพราะฉะนั้นเครื่องหมายบวกนี้ อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าลูก อยู่ข้างท้ายหรือเปล่าคะ ไม่นะคะจะอยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ระหว่างคุณครูใช้คำว่าระหว่างตัวตั้งกับตัว บวกตัวตั้ง3คือตัวตั้ง2คือตัวบวกนะคะ5ก็คือผลบวกหรือผลลัพธ์นั่นเองเห็นไหมคะบางคนเขียนได้แต่ไม่ทราบที่มาที่ไปว่าเอ๊ะบวกมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงไหนคือตัวตั้งตรงไหนคือตัวบวก ตัวไหนคือผลลัพธ์หรือว่าผลบวกนะคะเอาละค่ะไปดูกันต่อเลยหัวหน้าห้องเก่งมากปรบมือให้หัวหน้าห้องหน่อยนะคะเป็นกำลังใจกันหน่อย ต่อไป เด็กๆอ่านตามครูค่ะประโยคสัญลักษณ์
ประโยคสัญลักษณ์
คือตัวเลข
คือตัวเล
และเครื่องหมาย
ข และเครื่องหมาย
ที่แสดงวิธีคิด
ที่แสดงวิธีคิด
หาคำตอบ
หาคำตอบ
จากโจทย์ที่กำหนดให้
จากโจทย์ที่กำหนดให้
เก่งมากค่ะเอาไปดูกันต่อเลยนำเสนอข้อตัวอย่างสิ่งของสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็เป็น telephone โทรศัพท์เห็นไหมคะคุณครูมีโทรศัพท์ในกลุ่มแรกเห็นไหมคะกี่เครื่องลูก2เครื่องด้วยกันนะคะแล้วนักเรียนปลายทางล่ะคะมีโทรศัพท์เหมือนกันนักเรียนปลายทางมีอยู่เท่าไหร่คะ3เห็นไหมคะ2กับ3เอามารวมกันเด็กๆสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะเขียนก็ไม่ยากเลยลูกเห็นไหมประโยคสัญลักษณ์เขียนไม่ยากเลยนั่นก็คือ2เห็นไหมคะกลุ่มแรกมีอยู่2เขียนเลขอะไรเอ่ย เลข2เอามารวมกับหรือรวมกันใส่เครื่องหมายอะไรลูก บวกบวกด้วยสิ่งของในกลุ่มที่2มีอยู่เท่าไหร่เอ่ยโทรศัพท์3 2บวกด้วย3เท่ากับ เท่าไหร่เห็นไหมคะ2บวกด้วย3เท่ากับเท่าไหร่เด็กๆลองพิจารณาโจทย์ดังต่อไปนี้ค่ะ เอาละตัวตั้งคือเลขอะไรใครตอบได้ตัวตั้งคือเลข ตัวตั้งคือเลขอะไร no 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 5ก็คือผลลัพธ์หรือว่าผลรวมเพราะฉะนั้นตัวตั้งคือเลขอะไรคะ อ้าวแสดงว่าตั้งแต่เรียนมาในระดับชั้นอนุบาลเด็กๆลืมไปแล้วว่าตัวตั้งคือ ตัวตั้งคือ ตัวตั้งคือ ตัวตั้งคือ2ค่ะเห็นไหมคะจำนวนแรกหรือว่าตัวเลขตัวแรกเขาเรียกว่าตัวตั้งเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น2ก็คือตัวตั้งจำให้ขึ้นใจเลยนะคะว่า2คือตัวตั้งนะคะ มีตัวตั้งแล้วก็ต้องมีตัวบวกค่ะ เพราะฉะนั้นตัวบวกคือเลขอะไรลูก ตัวบวกก็คือ3เห็นไหมคะตัวตั้ง2ตัวบวกก็คือ3เพราะฉะนั้น ผลบวกหรือผลลัพธ์คือ เลขอะไรเอ่ย ไหนใครตอบ5ใครตอบมากกว่า5ใครตอบน้อยกว่า5ใครตอบเท่ากับ5เท่ากับ5บางคนยังลืมตาเลยนะคะยังไม่ลืมตาเลยลืมตาได้แล้วค่ะลูก เพราะฉะนั้นผลบวกหรือผลลัพธ์ก็คือ 5ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ ใช่ไหม2บวกด้วย3ผลบวกก็คือ5เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเขียนเลข5ในช่องไหนลูก ในช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะในช่องสี่เหลี่ยมเขียนได้ไหมในช่องสี่เหลี่ยมเขียนได้ไหมคะอ้าวเขียนได้นะคะเอาละต่อไปรู้แล้วจำไว้ให้ดีค่ะเขาบอกว่าจำนวนใดๆที่นำมาบวกกันจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะเรียกว่าตัวตั้งจำนวนที่อยู่ข้างหลังเรียกว่าตัวบวกมีตัวตั้งแล้วก็ต้องมีตัวบวกด้วยเด็กๆต้องจำไว้ให้ดีนะคะเมื่อจำไว้ให้ดีแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกสมองกันสักนิดหนึ่งดีไหมคะลูกดีไหม ดีหรือไม่ดีอ้าวดีนะคะไปดูค่ะวันนี้มีสิ่งของสองกลุ่มขออนุญาตนำเสนอเรื่องตัวนับนิดหนึ่งนะคะ คุณครูมีตัวนับสีแดงเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ3เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเขียนเลขอะไรลูก3 3คือตัวอะไรนะ3คือตัวอะไร3คือตัวตั้งต่อไปเอาไปรวมกับตัวนับสี อะไรดี สีอะไรดีคะ อ้าวสีเหลืองก็ได้ของคู่กันนะคะสีเหลืองอีกกี่ตัวคะ กี่ตัวคะ4ตัว4ตัวนี้คือตัวตั้งหรือว่าตัวบวกลูก ตัวบวกเพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้หรือไม่ ได้ไหมคะ หาคำตอบได้ไหม อ้าวได้ขอคนเก่งสักหนึ่งคนสิ ออกมาเขียนเลยค่ะประโยคสัญลักษณ์ อ้าวเขียนเลยปลายทางลองฝึกดูนะคะอ้าวต้นทางฝึกกันหน่อย ใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ้าวพรภาวีค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะเก่งมากๆเลย ลองเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ดูนะคะ ตอนนี้น้องทราบแล้วว่าตัวตั้งคืออะไรตัวบวกคืออะไร ลองเขียนดูค่ะนักเรียนปลายทางลองดูนะคะ จากตัวนับที่ครูได้นำเสนอ3คืออะไรเห็นไหมคะบวกด้วย เท่าไหร่4คืออะไรนะคะ 7 7คืออะไรลูก7คืออะไร7คือ ผลลัพธ์เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยโหนักเรียนหญิงเก่งมากนักเรียนชายเป็นไง อย่าเพิ่งหมดแรงนะอย่าเพิ่งหมดแรงเอาไปดูกันเลยค่ะ3คือตัว3คือตัว